แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เลขฮานอยทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาวางเลขฮานอย แนวทางเลขฮานอยให้พ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยปังเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ฮานอยสามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม สามตัวแตกรอบกาชาดนะคะ กลับมาแล้วท่านผู้ชม ฮานอยแอดมินหนูน้อย หลังจากที่หลุดไปสามมื้อเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ฮานอยสามหน่วยพิเศษปกติ VIP หนูน้อยหลุดไปสามมื้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้กลับเข้ามาแล้ว รอบกาชาดสามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ สามตัวแตกที่ 640 ตรงๆ เลยนะคะ มื้อนี้ลุยต่อกันเลยเด้อค่ะเด้อ ฮานอย เมื่อวานนี้แตกสามรอบ กาชาด 640 ตรงๆ นะคะ 640 ตรงๆ เจาะบ่แตกท่านผู้ชม แต่เจาะไม่แตกนะคะ เด่น 7 กับ 8 8 มาตามนัด แต่ว่า 8 บ่มีคู่จับเด้ท่านผู้ชม กาชาด 40 พิเศษ 363 ตรงๆ ปกติ 263 ตรงๆ 63 มาสองรอบเด้อท่านผู้ชม 40 กับ 63 เจาะบ่แตก เอา สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาตามลุยต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม หลุดเต็มที่สามงวดติดเท่านั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี้แนวทางเลขเข้าแล้ว ตามต่อลุยต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ สำหรับท่านใดที่อยากได้แนวทางฮานอย ฮานอยพ่อเสี่ยเงิดเด้อค่ะเด้อ ฮานอยพ่อเสี่ยเงิดนะคะ 10 คู่ 10 หาง พ่อเสี่ยเงิดเปิดกลุ่ม VIP แล้วเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานก็แตกกระจายเลยนะคะ สามหน่วยของพ่อเสี่ยเงิด 10 คู่ แตกกระจายเลยนะคะ สามหน่วย ของหนูน้อยก็แตกกระจายคือกันท่านผู้ชม สามหน่วย แต่พ่อเสี่ยเงิดมีกลุ่ม VIP นะคะ เข้ากลุ่ม VIP มีค่าใช้จ่ายเดือนละ 100 บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่ม VIP นะคะเนาะ แอดไลน์สแกน QR code เข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ แจ้งหนูน้อยนำเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่ม VIP หรือกลุ่มธรรมดา กลุ่ม VIP นี่สิมีเฉพาะของพ่อเสียเงินนะคะ เป็นกลุ่มของพ่อเสียเงิน หนูน้อยพาเข้าท่านผู้ชม เป็นกลุ่มของพ่อเสียเงิน จะมีแต่แนวทางลาวพัฒนาพ่อเสียเงิน แล้วก็ฮานอยพ่อเสียเงิน สำหรับกลุ่มธรรมดาก็คือห้องรวมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ห้องหวยรวมวางทุกแนวทางนะคะ แต่ว่าบ่มีของพ่อเสียเงินเด้ท่านผู้ชม ท่านใดอยากจะได้ฮานอยพ่อเสียเงินก็คือเข้ากลุ่ม VIP มีค่าใช้จ่ายเดือนละ 100 บาท หนูน้อยว่าคุ้มเด้อท่านผู้ชม คุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าฮานอยของพ่อมี 10 คู่ท่านผู้ชม แล้วก็เน้นเจาะให้ด้วย เมื่อวานนี้ก็เข้าตัวเน้นเจาะ แตกสามหน่วยท่านผู้ชม เดือนละ 100 บาท ค่าน้ำชากาแฟคุ้มอยู่ท่านผู้ชม แนวทางมีค่าครูนะคะ ให้ค่าครูค่าหยังเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวม มื้อนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆ ต่อเด้อค่ะเด้อ สามตัวแตก สองตัวแตก สามรอบ สี่รอบเด้อค่ะเด้อ เอาคืนท่านผู้ชม 19/5/68 นอยมัดรวม เมจิหมดท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมเลขเด่นจับวิน 019 456 เด่น เด่น 0 กับ 1 วิ่งรูด วิ่งรูด 0 นะคะ 15 คู่วิน มี 01 09 04 05 06 19 เดี๋ยวท่านผู้ชม คลิปนี้หนูน้อยมีความฝันเล่าให้ฟังนำเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องสิเอาไปฮานอยหรือไปลาวก็ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางความฝันพี่สาว มื้อเช้าเพิ่นมาหาท่านผู้ชม เพิ่นฝัน เดี๋ยวหนูน้อยสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อ เป็นตาฟังอยู่เด้อล่ะท่านผู้ชม เป็นตาแม่นอยู่ ความฝันเพิ่นแหม 19 14 15 16 94 95 96 แนมเห็นบ่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ ปากกาเมจิกหนูน้อยมันหมดแหม หนูน้อยซื้อมาจักอันนอท่านผู้ชม รู้สึกว่าซื้อมาสองอัน 96 45 46 และ 56 นะคะ เป็นคนละสีท่านผู้ชม เด่น 0 กับ 1 วิ่งรูดฟันเจาะ 0 นะคะ 0 นี่มันเข้ากับความฝันของพี่สาวเด้ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องสิเอาไปนอยหรือไปลาวได้เลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวหลัก พ่อแม่พี่น้องสิเอาไปไทยไปลาวได้เลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับเลขฝันท่านผู้ชม เด่นประจำวัน เด่นประจำวัน ชนบ่หลายท่านผู้ชม ชน 1 กับ 9 หกคู่เด่นเน้นเจาะ 09 04 05 06 19 และ 14 นะคะ สองคู่วัดใจ 04 เอาท่านผู้ชม 05 เอาแนวทางเลขฝันของพี่สาวหนูน้อยมันคือมาตรงกันแท้ท่านผู้ชม อันนี้หนูน้อยเฮ็ดแนวทางตัวเลขไว้ส่งเข้ากลุ่มตั้งแต่เช้า 9 โมงแล้วเด้อค่ะเด้อ บัดทีนี้มันคือมาตรงกันแท้ มันสิบ่มาอีหลีบ่ท่านผู้ชม พากันตีเลขไหมท่านผู้ชม พากันตีเลข พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาหนูน้อยสิเว้าความฝันของพี่สาวเพิ่นมาหามื้อเช้า เพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นฝัน ระหว่างฟังเลขฝันหนูน้อย พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอหรือจดเอาเด้อค่ะเด้อ จดสามตัว สามตัวเมื่อวานนี้ไปแตกรอบกาชาดเนาะค่ะเนาะ เอื้อยเพิ่นมาหาหนูน้อยท่านผู้ชม ปกติเพิ่นก็บ่ค่อยมาเด้ มื้อเช้านี้เพิ่นมา บ่มีงานเฮ็ดก็เลยมานั่งเล่น นั่งเล่นนำน้อง เพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นตั้งใจมาเล่าความฝันนี่ล่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ฝันเห็นหนูน้อย ฝันเห็นแอดมินหนูน้อยนี่ล่ะท่านผู้ชม พี่สาวเป็นคนฝัน แต่ว่าเพิ่นฝันเห็นหนูน้อย เพิ่นฝันว่าเห็นคนตาย เพิ่นฝันเห็นคนตาย คนตายเขาเอาไปไว้ใต้โถส้วม อยู่ในตึก ท่านผู้ชม เพิ่นว่าอยู่ในตึก คนตายเอาไปไว้ใต้โถส้วม บัดทีนี้ เพิ่นว่าหนูน้อยนั่น บัดไปขี้ใส่โถส้วม ที่คนตาย เขาเอาโถส้วมเต็งไว้แหมท่านผู้ชม เขาเอาโถส้วมเต็งไว้ แล้วก็คนตายนั่นเขามัดมืออยู่เด้ท่านผู้ชม มัดมือมัดหยังไว้ เขาเอาโถส้วมเต็งไว้ ก็มีคนลงไปขี้ใส่โถส้วมมันแหมท่านผู้ชม หนึ่งในหั้นมีหนูน้อยนำ แต่ว่าพี่สาวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ลงไปนำหมู่ เพิ่นย้าน เพิ่นฝันเท่านี้ล่ะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่กินข้าวอยู่ หนูน้อยขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยเข้าไปขี้ใส่ในโถส้วมที่คนตายอยู่นั่นล่ะ เพิ่นเลยว่า ลงไปเฮ็ดหยัง บ่ย้านบ่คนตาย คาเทื่อเขามืนตาขึ้นมาหั้น บ่ย้านบ่ ว่าซั่น ในความฝัน เพิ่นฝันว่าเห็นคนตายแล้วก็เห็นหนูน้อยลงไปขี้ใส่โถส้วม คนตายก็เป็นศูนย์ อันนี้หนูน้อยตีเด้อค่ะเด้อ คนตายเป็นศูนย์ ขี้ใส่หัวเขาแหมท่านผู้ชม เขาทับหัวไว้ ขี้ใส่หัวคนตาย เพิ่นว่าหนูน้อยนะไปขี้ใส่หัวคนตาย คนตายเขาบัดเอาไปไว้ในห้องน้ำ ในห้องน้ำเอาโถส้วมทับไว้ ทับหัวคนตาย คือเป็นจังซั่นท่านผู้ชม พี่สาวเพิ่นคือฝันจังซั่น คนตายก็เป็นศูนย์ โถส้วมก็เป็นศูนย์เนาะท่านผู้ชม บัดทีนี้เอาโถส้วมเต็งหัวคนตาย ก็สิเป็นหัวนี่ก็สิเป็นห้า เป็นหกบ่ท่านผู้ชม 456 บ่ 456 04 05 06 บ่ท่านผู้ชม คนตายนี่ก็เป็นศูนย์ หนูน้อยไปขี้ใส่เขา พี่สาวฝันเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยบ่ได้ฝัน หนูน้อยนี่สิตีใส่หยัง หนูน้อยก็เป็นสี่ เป็นผู้หญิงเป็นสี่ 45 46 40 หรือว่าสิเป็นอายุหนูน้อย 42 เด้อท่านผู้ชม 42 เกิด พ.ศ. 2526 อายุ 41 ย่าง 42 บ่ทัน 42 เต็มอยู่ท่านผู้ชม 42 เต็มเดือนกันยายน 41 ย่าง 42 อายุหนูน้อย บัดทีนี้อายุพี่สาว 43 ย่าง 44 ล่ะท่านผู้ชม 43 ย่าง 44 43 ย่าง 44 บ่แม่น 42 43 เด้ท่านผู้ชม พี่สาว 43 แล้ว 43 ย่าง 44 มันตรงกันกับเลขฮานอยหนูน้อยเด้ท่านผู้ชม มี 0 04 05 06 มีหมด 09 บ่แม่น แม่นอยู่บ่ท่านผู้ชม คนตาย สิเป็น 09 ได้จั่งใด ไปขี้ใส่หัวเขาอยู่โถส้วมก็เป็น 0 00 005 บ่ท่านผู้ชม แต่ว่าพี่สาวเพิ่นว่า ลงไปข้างล่าง มันสิเป็นล่างท่านผู้ชม ล่างบนเฮาซื้อไว้นำแล้วค่ะเด้อ รูด 0 เอาพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับความฝันพี่สาวมีเท่านี้ เพิ่นฝันมันน่ากลัวแล้วก็มันแปลกท่านผู้ชม มันเป็นแต่เป็นเลขเนาะค่ะเนาะ ฝันแบบนี้มันเป็นเลขบ่ท่านผู้ชม เอาไปลาวนำเด้อค่ะเด้อ ไปลาวนำท่านผู้ชม รูด 0 หนูน้อยบ่รูด 0 ดอกลาว หนูน้อยสิรูด 8 หนูน้อยสิเจาะ 0 ไว้ 04 05 06 พอ 04 05 06 พอ เพราะว่า คนตายมันเป็น 0 ไปขี้ใส่หัวเขามันก็เป็น 0 005 เป็นไปได้ 006 เนาะท่านผู้ชม เอาประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้าน ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ยาสีฟันแล้วก็ยาแก้ปวดเมื่อยนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจ แอดไลน์สั่งซื้อหรือโทรมาที่เบอร์ 092 632 5513 นะคะ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ สามตัวแตก สองตัวแตก ฮานอยมัดรวม คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ